สวัสดีค่ะ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นคู่แฝดนะคะ ใส่เสื้อเหมือนกันนะคะ พี่มานั่งเข้ากล้อง <laughs> พี่มานั่งเข้ากล้องนะคะ แวบๆเหมือนกันนะคะ นี่ทุกคน เดี๋ยวจะมา วันนี้จะเริ่มต้นด้วยการที่แม่ปุ้ยเป็นโรคประสาทมานะคะ ห้าหรือหกปี หกปีนะคะ แล้วเจอโปรตีนดีๆของปุ้ยไปนะคะ ห้าเดือนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้หายขาดนะ แต่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ จากอาการที่แม่มีอาการเหม่อลอย พูดไม่รู้เรื่อง ต้องกินยาจิตสดใส ชอบแบบอยากจะกรี๊ดอ่ะ อยากจะกรี๊ดตลอดเวลาแบบใครเสียงดังไม่ได้นะ จะหงุดหงิด จะแบบจะอยากจะไปฆ่าเขานะคะ ทีนี้ เจอโปรตีนปุ้ยเข้าไปนะคะ ส่งโปรตีนให้กิน เออ ส่งโปรตีนให้กินนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นมาก ไม่ คือ คือลดยา คือถ้าวันไหนขาดยาน่ะ แม่จะไม่มีอาการหงุดหงิด แม่จะพูดรู้เรื่องขึ้น ไม่มีอาการเหม่อลอย ไม่มีอาการแบบว่า เฮ้ย ฉันอยากฆ่าคน ฉันอยากหงุดหงิดนะ ตอนนี้แม่มีอยู่อาการเดียวคือ ถ้าแม่ไม่ได้กินยา เขาเรียกยาอะไรอะ ยานอนหลับอะ ถ้าแม่ไม่ได้กินยานอนหลับสามวันนะ แม่จะเริ่มหงุดหงิด คือหงุดหงิดเองโดยอัตโนมัติ ไม่มีสาเหตุนะคะ ซึ่งก่อนก่อนหน้าที่จะมาเจอโปรตีนน่ะ แม่ก็เป็นอาการแบบหงุดหงิดไม่มีสาเหตุนะคะทุกคน เนี่ย แม่ปุ้ยเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ แม่เขาก็แบบเหมือนอาการดีขึ้นอ่ะ เขาก็เลยอยากทดลองตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่กินยานอนหลับอ่ะ สัก สัก กี่วันมันถึงจะเห็นผล อืม เราร่างกายเราอ่ะจะทนกับการที่ไม่โดนยาได้กี่วันอะไรเงี้ย สามวันทุกคน ตอนแรกนะ ซึ่งครั้งแรกก่อนที่จะมากินโปรตีนปุ้ยนะ ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าถึงเวลาต้องกินยา สมมติว่าแม่อยากนอนสองทุ่ม แม่ต้องกินยาห้าโมงเย็น ถ้าเลยเวลานั้นนะ แม่จะหงุดหงิด ถ้าเลยเวลาห้าโมงเย็นน่ะ แม่จะหงุดหงิดกับการที่แบบว่าใครเสียงดังก็ไม่ได้ เออ ใครเสียงดังก็ไม่ได้ แม่จะหงุดหงิดมากนะคะ อืม อร่อยมาก เป็นกาแฟที่อร่อยมาก อ่ะ อันนี้ชงให้ลูกชายกินนะ เมื่อเช้าปุ้ยกินมาแล้วนะคะ เมื่อเช้าปุ้ยกินมาแล้วตอนสวดมนต์นะคะ ทุกคน คือตื่นมาแล้วก็หิวไง ปุ้ยก็จัด จัดกาแฟ จัดโปรตีน จัดเอสพัท จัดอะไรไปนะคะ จัดโกซีอะไรไปนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคน เนี่ยนะคะ หนึ่งแคปซูลน่ะ หนึ่งแคปซูลน่ะทุกคน อย่าดูถูกหนึ่งแคปซูลนะคะ มีอะไรที่แบบว่า คุณภาพมากๆนะคะ มีคุณภาพมากกว่าที่ อุ๊ย หล่น <laughs> มีคุณภาพมากกว่าที่ หู คุณไม่คิด ไม่ ไม่คิดว่า เนี่ยจะทำให้โรคประสาทของแม่ปุ้ยดีขึ้น เออ ปุ้ยไม่คิดเลยนะคะ แม่ปุ้ยกินแค่วันละสองแคปซูลเท่านั้น ตื่นมาสองแคปซูลเท่านั้นนะคะ ทุกคน เออ พี่หยิบน้ำให้แม่หน่อย แม่จะกิน ลืมหยิบน้ำมาต้องใช้ลูกชายนะคะ น้ำกะน้ำแก้วอะจ้ะทุกคน เนี่ยเนี่ยนะคะ จะมีกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดเนาะที่จะชื่ออ่าอิสทีดีนเออทุกคนอิสทีดีนเนี่ยจะช่วยลดเรื่องของการทำให้เราอะไม่เครียดนะ ใครที่เครียดเครียดเนาะใครที่แบบหงุดหงิด ใครที่แบบว่าเฮ้ยสภาวะร่างกายที่แบบ
อะไรพี่
อยากนอนและ เครียดและปวดหัวและนะคะเนี่ยตัวนี้เลยไม่ใช่น้ำขวดนะหยิบให้แม่ขวดนึงน้ำอะน้ำที่แม่กินน่ะ
ฮะ น้ำแก้วไม่มี เอานี่นี่เอานะมันไม่มีน้ำเอานี่เอา
มากินกาแฟโชว์ให้เร็วนะคะทุกคน อิสทีดี เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการส่งผ่านและเรารับรู้ของประสาทได้ดีขึ้นเนี่ย แม่ปุ้ยอะเติม อิสทีดี ในทุกๆวันทุกวันทุกวันเนี่ยทุกคนตอนนี้แม่เริ่มมีความจำที่ดีขึ้นเริ่มแบบว่าจำได้แล้วว่าเมื่อสามวันที่แล้วพูดว่าอะไรอืมนะคะถ้าถ้าบางทีอะถ้าแม่ยังไม่เจอโปรตีนปุ้ยนะสมมติว่า เราโทรไปคุยนะเราโทรไปคุยกับแม่นะเริ่มต้นที่นาทีแรกแม่พูดว่าอะไรแล้วอีกสิบนาทีกลับมาถามแม่นะว่าแม่พูดว่าอะไรเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้แม่จำไม่ได้เออแม่จำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ได้อิสทีดีนที่ดีเข้าไปในร่างกายในทุกวันทุกวันทุกวันทุกคนนะคะเนี่ยเรื่องกรดอะมิโนสิบแปดชนิดที่มันอยู่ในหนึ่งแคปซูลเนี่ยโหพูดได้ทุกวันเลยวัน เนี่ยเห็นไหมหนึ่งเรื่องกรดอะมิโนสิบแปดชนิดหนึ่งเรื่องพูดได้ตั้งสิบแปดวันเนี่ยการที่จะใครจะออกมาไลฟ์สดนะคะหา ข้อมูล แค่นี้ก็พอแค่กรดอะมิโนสิบแปดชนิดเนี่ยวันนี้กรดอะมิโนอ่าแอสปาติกอ่าอีกวันนึงกรดอะมิโนไลซีนอะไรอย่างเงี้ยพูดไปว่าช่วยในเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะทุกคนทุกคน มันมีทีเด็ดทุกคนเออวันนี้ทักลูกค้าบอกมาว่า น้ำหนักลดไปหนึ่งโลแล้วค่ะอะไรเงี้ยคือคือลูกค้ากินสองแคปซูลตอนเช้านะคะตอนเช้าคือตื่นมากินเลยสองแคปซูลแล้วทีนี้ปุ้ยไม่ได้ถามเรื่อง ได้ออกกำลังกายไหมอ่าเรื่องการกินอาหารนู่นนี่นั่นไหมคือปุ้ยไม่ได้ถามแต่ลูกค้าบอกว่า ลดมาหนึ่งโลแล้วเป็นอะไรที่แบบว่ากรี๊ดมากกรี๊ดมากๆเลยทุกคนเป็นลูกค้าที่อยู่ในเพจนะคะปุ้ยทำเพจด้วยนะทำเพจอินสตาแกรมพี่คิวผูกโบแล้วเพจอินสตาแกรมนะคะ TikTok เออ YouTube นะคะปุ้ยมีลูกค้าในนี้หมดเลยนะคะเออบางคนอาจจะมองว่าแปลลูกค้ามาจากไหนมโนหรือเปล่าไม่มโนนะจ๊ะลูกค้าจริงแต่ว่ามีหลายช่องทางไม่ว่าจะทางไลน์เออทุกคนทางไลน์ ทาง TikTok เออลูกค้าปุ้ยนะ ทาง YouTube ทางเพจ เนี่ยทุกคนไหลเข้ามาหาปุ้ยทุกทิศทุกทางเลย พี่กินกาแฟโชว์หน่อยจะวางแล้วนะคะ พูดได้แป๊บหนึ่งนะ น้องน้องกินโปรตีนไหมลูก เอาเชิญมากินโชว์เพื่อนๆ
ร้อน
เชิญมากินโชว์เพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะลูกสาว วันนี้โปรแตกรัวๆนะคะ แล้วก็มา
ไปติด
มาเปิดบิลนะ ห้าสิบห้าสิบนะคะ มาเปิดบิลเอาไปขาย เอาไปขายรัวๆ ห้าสิบห้าสิบนะจ๊ะ วันนี้วันนี้ขายหมดขายเกลี้ยงนะคะ ลูกสาวอะ
แป๊บนึงไปเอา
น้ำอยู่นี่ค่ะ ลูกสาว ทุกคน ลูกสาวกินได้นะจ๊ะ ลูกสาวกี่ขวบคะ
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบนะคะ เป็นโปรตีนพืชนะคะ เป็นโปรตีนพืชนะคะ เจ็ดขวบทานได้ ลูกชาย สิบเอ็ด ขวบทานได้นะคะ ไม่มีผลนะ เออ คนเป็นแม่จะไม่เอาอะไรที่อันตรายให้ลูกกินจริงไหมนะคะ ซึ่งลูกปุ้ยกินได้ทั้งกาแฟและโปรตีนนะคะ เพราะว่าเป็นโปรตีนพืช กาแฟก็ไม่มีคาเฟอีนนะคะ ไม่มีคาเฟอีน อร่อยมาก ลูกชายจะชอบร้องกินตอนบ่ายๆ เวลาเรียนออนไลน์เนาะ เรียนออนไลน์บ่ายๆอ่ะ มันจะแบบเพลียเหนื่อย เออ เรียนออนไลน์จะเริ่มแบบพลังงานหมดนะคะ แม่ขอกินกาแฟหน่อยนะคะ แต่โปรตีนอ่ะ หนึ่งแคปซูลสำหรับออร์แกนอ่ะ โอ้โห ทุกคน alert ทั้งวันจ้า พลังงานล้น วิ่งเข้าวิ่งออกเล่นแมวทั้งวันจ้า เรียนเลยเนี่ยไม่สนใจ <laughs> พลังงานไปอยู่ที่วิ่งเล่นแมวนะคะ ไม่ได้พลังงานในการช่วยสมองให้แบบว่าเรียนออนไลน์เลยนะคะ สุดยอด สุดยอดมนุษย์ลูกนะคะ ทุกคนไปแล้วไปแล้ว แค่นี้แหละ มาเมาส์แค่นี้แหละ มาเมาส์วันละนิดวันละหน่อย วันละกุ๊บวันละกิ๊บ ถ้าเมาส์นานเดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เออ ไม่ได้แนะนำตัวเลยนะ ชื่อปิยสมากิรสถานนท์นะคะ เออ ไลฟ์สด ไลฟ์สดนะ เบอร์ อ่า ไอ ดี ไลน์ ไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์ หรอก แค่เมมเบอร์ก็เป็น ไลน์ ปุ้ยแล้วนะคะ ปุ้ยไม่ได้ไม่ได้ตั้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ห้า ห้า นะคะ ที่ปุ้ยพูดแบบนี้ก็คือเดี๋ยวปุ้ยจะเอาไลฟ์สดเนี่ยไปใส่ในแอป TikTok แล้วก็ ใน YouTube แต่ YouTube เนี่ยเขาจะฟังหมดใช่ไหม แต่ใน TikTok อ่ะ ปุ้ยจะเอาข้อความสำคัญเนี่ยอยู่บนหัวเรื่อง หัวไลฟ์สดนะคะ เพื่อที่จะขี้เกียจตัดคลิป <laughs> เอาไปลงงั้นแหละ <laughs> นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ สวัสดีค่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกบ้านนะ น้องฝัน น้องฝัน มีคลอด คลอดลูกอีกคนนะ อยากมีหลานอีกคนแล้ว